สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาอูเอ่อปลานิลเด้อพี่น้องเด้อ อ่าผักก็มีใบมะระใบผักชีลาวล่ะพี่น้อง อ่าเครื่องมันก็มีอั่น ตะไคร้ซอยหยาบแล้วก็หัวหอมใหญ่ซอย แล้วก็ตำพริกใส่กระเทียมล่ะพี่น้องก็มีบักพริกร้อนพร้อมนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ใส่ อ่าปลาแดกน้ำปลาผงชูรส ก็มีเนื้อปลานี่ล่ะพี่น้องจ๋า ที่แนวสิเฮ็ดนะคะเฮามาเฮ็ดกันเลยนะพี่น้องเนาะ นะคะมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทั่วโลกนะคะมากินด้วยกันนะคะ นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะขั้นตอนมันก็เลยเฮ็ดง่ายๆแบบ สไตล์บ้านไร่ล่ะพี่น้องจ๋า นะคะ อ่าเฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง นะคะพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะคะอย่าลืมกดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์ด้วยนะคะ ใส่พริกใส่ อ่าที่เฮาเตรียมไว้ล่ะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปนะคะ พี่น้อง ใส่เที่ยเดียวแล้วเลยพี่น้อง นะคะแซ่บๆเลย กาเอาพี่น้องจ้าใส่น้ำปลาใส่ปลาแดกใส่ผงชูรสลงไปนะคะ กาว่ามันนัวพอดีก็เอาละพี่น้อง ใส่น้ำลงไปจักหน่อย เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเฮาสิอูให้มันสุก นะคะ พี่น้องจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามารับชมให้คุณนายบ้านไร่มีกำลังใจนะคะพี่น้อง นะคะ นั่นเห็นบ่ สุกแล้วพี่น้องจ้า สุกแล้วนะคะ พี่น้องป้องปาย เสี่ยวผักเอ่อซี่ลาวใส่ก้อนล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ นะคะ แล้วก็สิตามด้วยใบมะละพี่น้อง แล้วก็สุกแล้วก็เอามากินนั่นล่ะพี่น้องจ้า เฮ็ดเองแซ่บเองจ้าพี่น้อง นะคะมากินด้วยกันนะคะทุกคน มากินนำกันได้จ้าพี่น้อง เอาใบมะละลงไปพี่น้องจ้า ใบผสมยอดมันล่ะพี่น้อง แซ่บๆ นะคะ พี่น้อง ป้องปาย มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้า ทำเองแซ่บเองอร่อยเอง กินเองพร้อม <laughs> นะคะ พี่น้องค่ะ กินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟ เว้าแล้วก็เว้าอีกพี่น้องจ้าขอบคุณมากๆนะคะ พี่น้อง ขั้นตอนมันก็สุกแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า พี่น้องจ้า มาอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ พี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้า คลิปนี้กะ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกการติดตามนะคะ พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ พี่น้องจ๋ามึงดู เนื้อขาวขาว แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะเกินเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนรักๆค่ะ พี่น้อง บ๊ายบายนะคะ พี่น้องค่ะ